โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้มาอยู่การรีวิวนักเตะ Team of the Year กันอีกแล้วนะครับนะคราวนี้เป็นคิวของอูปาเมกาโนนะครับนะมาในรูปแบบของบวก3นะครับบวก3หรือบวก4 <laughs> ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอรูปขึ้นเอาละกันนะครับนะก็สำหรับ อูปาเมกาโนนะครับนะมาเขาเรียกอะไรอยู่ full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับนะก็เพิ่งย้ายมาเลยนะครับแล้วก็ คู่หูของเขาก็คือนิคลาสซูเล่ปี Team of the Year เหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็แล้วก็มีแบ็กซ้ายเป็นฟองโซเดวิดแล้วก็แบ็กขวาเนี่ยเป็นมัสลาอุยปีไลท์เนาะก็อาจจะแบบรั่วๆฝั่งขวานิดนึงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยประจำการอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนะหลักๆก็จะเล่นเป็น เขาเรียกอะไรแนวรับฝั่งซ้ายนั่นเอง ก็สำหรับอุปาเมกาโน ที่เสียดายนิดนึง <coughs> คือเขาน่าจะทำให้มันแบบโหดกว่านี้หน่อยเนี่ยครับนะเพราะว่ารองแชมป์โลกเลยนะเว้ย ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ตามในบุนเดสลีกานะแต่ว่า โหในฟอร์มแชมป์โลกนี่คือเทพสัสๆเลยนะครับนะน่าจะทำมาให้แบบเขาเรียกอะไร stat ดีกว่านี้หน่อยนะครับนะหมายถึง overall เนาะแต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกค่อนข้างประทับใจเขามากๆนะครับนะเพราะว่าเขาเป็นตัวที่มีความเร็วค่อนข้างดีมากๆนะครับนะแล้วก็ AI ค่อนข้างฉลาดนะครับนะ ก็เลยรู้สึกประทับใจเจ้าตัวนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาพูดความรู้สึกหลังเล่นกันดีกว่านะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับอูปาเมกาโนมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับนะแต่ว่าก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะแล้วก็ใครเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับนะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะก็สำหรับอูปาเมกาโนเนาะคือใน stat ของเขาเนี่ยคือ speed ต้นมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยผมมองว่า speed ต้นมึงอะดีแต่ speed ปลายมึงอะไม่ดี <laughs> ผมรู้สึกว่าคือพอวิ่งไปนานๆเนี่ยมันตามเขาไม่ค่อยทันเว้ยแต่กลายเป็นว่าจังหวะออกตัวแรกเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบฉีกกระชากหนีขาดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตามได้เร็วกว่านะ มันดูตรงกันข้ามกันยังไงก็ไม่รู้นะครับเวลาไปเล่นจริงๆแล้วนะครับแต่ว่า ถามว่ามันเร็วไหมมันไม่ได้ช้านะแต่ที่มันตามไม่ทันเนี่ยมันก็จะตามไม่ทันแบบพวกสาย speedster อย่างเงี้ยอย่างเจออย่างเปาโลฟูเต้มัน speed มาอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมันตามไม่ทันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของความเร็วถือว่าดีเลยแล้วก็มันยังมีแบบโอกาสเติบโตได้อีกเนาะเพราะว่ามันสามารถตีบวกได้พวกนี้ด้วยนี่ครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความคล่องตัวคุมง่ายนะครับนะแล้วก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับจังหวะชนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆนะครับนะแต่ว่า อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเอ้ย มัน มันเป็นแค่เกมนี้เปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่นไปเล่นมาค่อนข้างมีปัญหาคือเขาประกบ ผู้เล่นค่อนข้างดีมากๆนะคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องของลูกภาคพื้นเนี่ยแม่งดีมากๆแต่ว่าเรื่องของลูกกลางอากาศคือมันถึงแม้ว่ามันจะยืนประกบอีกฝ่ายได้เนาะแต่ว่ามันไม่สามารถกระโดดขึ้นเทคแข่งกับคนอื่นได้ดีเท่าที่ควรนะครับนะเพราะว่าน้ำหนักมันแบบหนักมากแล้วก็รูปร่างหนาด้วยเนาะเวลาไปเล่นเนี่ยก็เลยรู้สึกมีปัญหาจริงๆนะในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ว่าลูกภาคพื้นก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเก็บงานได้เนียบนะครับแล้วก็จังหวะอีกฝ่ายปาดหน้าเค้กอะไรมาต่างๆเนี่ยเจ้าตัวถือว่าเก็บได้อยู่นะบอลไม่กระชอกไปแบบไม่สามารถเล่นต่อได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสามารถแบบเขาเรียกอะไรตัดบอลแล้วก็สามารถเก็บบอลไว้กับตัวสามารถจ่ายบอลเคลียร์บอลต่างๆได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับนะสำหรับอูปาเมกาโนก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำมาได้ประทับใจนะครับนะแต่ว่าอาจจะติดอยู่อีกนิดนึงคือเรื่องของลูกกลางอากาศที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาที่สุดดูเป็นจุดอ่อนของเขานะครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่จะเอาเขาไปเล่นก็อาจจะต้องหาคู่หูที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีๆนะครับนะอูปาเมกาโนเนี่ยก็จะช่วยตรงนี้แบบเรื่องของลูกภาคพื้นการดักบอลได้ดีแบบมากๆนะครับนะก็ส่วนทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับอูปาเมกาโนก็แน่นอนกองหลังไม่มีอะไรมากครับก็คือกระทิงงูตั้งนะครับนะแล้วก็ยืนตำแหน่งหรือว่าใช้เป็นกดดันก็ได้เพราะว่าเหมือนเจ้าตัวเนี่ยจะแย่งบอล auto ได้ค่อนข้างดีมากๆถ้าเกิดใส่กดดันไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้มันสามารถแย่งบอลเองให้เราเนี่ยแบบสบายมากยิ่งขึ้นเกมรับของเรามันก็จะมีปัญหาหรือว่าสามารถเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะ โอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอูปาเมกาโนก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.